สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ สิบเก้า นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ สีแดงสีแดงนะครับฮานอยพิเศษก็คือเลขจากเวียดนามนะจากประเทศเวียดนามนะครับ พิเศษออกทุกๆวันนะครับ ออกทุกวันนะครับ เวลาห้าโมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ส่วนท่านใดที่กดติดตามแล้วก็กดสติ๊กเกอร์ไปให้อาจารย์ก็ได้ เป็นการเชื่อมต่อกันนะครับ เชื่อมโยงต่อกันนะครับ มันจะไปถูกมันจะได้ไปง่ายขึ้นนะครับ คือมันรู้จักทางแล้วมันจะไปหาเราทุกวันทุกวันเลยนะ อ่า YouTube นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดมันไม่รู้จักทางมันก็สับสน อืม สับสนแล้วก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆ เดินเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ กว่าจะเจอเราเนาะ อืม มันก็คงจะร้องอยู่หลายๆรอบละประมาณนี้ อ่า ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่า วันนี้เราก็มีอะไรมาฝากเราก็มาชมกันเลยนะ มาชมกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรมาฝากนะครับ ชมกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะ เมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็มาชมกันเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เด่นนะครับ เด่นนะ เด่น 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 แปดเก้าศูนย์นะครับ เลขสูงนะ แปด เก้าศูนย์นะครับ อืม แปดเก้าศูนย์ เน้นที่อะไรครับเน้นเน้นที่แปดนะครับ ลองเก้านะ อ่า ครับ อันนี้ แปดเก้าศูนย์ คู่ของเขาก็มี สองสามสี่ห้าหกนะครับ สองสามสี่ห้า หกนะครับ คู่ของเขานะ ส่วนชุดวินนะครับ เน้นที่แปดก็ดูที่แปดนะครับ แปดสองสองแปดนะครับ แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปด เรียงเลยนะครับ ส่วนเก้าก็ เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า นะครับ ตัวรองก็มีศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับ ถ้าศูนย์มาก็ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก อะไรนี้นะครับ ส่วนชุดวินนะครับ ใครชอบวินก็จัดไปนะครับ วินนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็แปดนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ อืม เราก็มาชมกันที่ใครเน้นตรงไหน เน้นตรงไหนเน้นตรงแปดกับเก้านะครับแปดกับเก้านะส่วนอันนี้คือคู่ คู่ของเขานะอ่าคู่ของเขาส่วนคู่เจาะก็มีแปดสองสองแปด แปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดแปดหกหกแปดนะครับ เก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้านะครับ ส่วนตัวรองก็คือศูนย์นะครับประมาณนี้ ส่วนชุดวินใครชอบวินก็สองสามสี่ห้าหกแปดนะครับตามนี้นะครับ สายรูดก็รูดที่แปดเป็นหลักนะครับ กับเก้านะครับเก้าเป็นหลักนะครับส่วนศูนย์เป็นตัวรองนะอ่าศูนย์เป็นตัวรองนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้คือคู่เจาะนะครับอันนี้คู่เจาะนะครับอันนี้คือชุดวินนะครับตามนี้เลยนะครับ ส่วนชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ ถ้าจะให้เน้นมันก็เน้นที่ เน้นที่ แปดสามนี่แหละเก้าสามนี่แหละ อืมแปดห้า เก้าห้านะครับเป็นหลักนะ อืม นอกนั้นก็เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับอืมขอบพระคุณมากๆนะครับ เน้นที่ลูดกับวิ่งนะครับ ลูดกับวิ่งนะอ่าลูดนี่ ลูดกับวิ่งนะครับ เน้นที่แปดนะครับอืมส่วนตัวรองก็คือเก้ากับศูนย์อ่าใครชอบแปดก็จัดไปใครชอบตัวรองศูนย์ก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ ลูดกับวิ่งนะครับ จะดีที่สุดนะอ่าประมาณนี้นอกนั้นหลุดบ่อยให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดี เฮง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 นะครับวันนี้ก็มีตามนี้แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่าน พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้โชคดีครับ สวัสดีครับ